สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช้างจักรพันธ์ ลำเพลิน OFFiCIAL ครับ นะครับ จากที่ที่แล้วครับพี่น้องได้วิเคราะห์ไปแล้วนะครับพี่น้องครับ บัดนี้นะครับพี่น้อง สิมาวิเคราะห์ภาษานะครับ ภาษาในเพลงนะครับพี่น้องครับ เพราะว่าเพลงนี้นั้น อาจารย์บิ๊ก ภูมิลินทร์นะครับ คนแต่งเพลง คนประพันธ์เพลงนะครับ ใช้คำภาษาอีสานเก่าๆ อีสานโบราณค่อนข้างหลายนะครับพี่น้องครับ ฝากไปฮอดแฟนเพลงแฟนคลับที่อยู่ภาคอื่นๆ นะครับ ที่ยังบ่ทันเข้าใจของเนื้อเพลงนะครับพี่น้อง มื้อนี้ผมก็สิพยายามนะครับ แปลภาษาในเพลงนะครับ ให้พี่น้องฟังกันอย่างเข้าใจง่ายขึ้นนะครับเนาะ ว่าคำในเพลงมีหยังแน่นะครับ เป็นเพลงเศร้านะครับพี่น้องครับ เป็นเพลงเศร้าที่เฮ็ดดนตรีมาได้โจ๊ะพึมๆ กันเลยนะครับ โจ๊ะพึมๆ หลายเติบพี่น้อง ก็สิมาบอกถึงเนื้อหาสาระในเพลงครับพี่น้องครับ เพราะว่าเป็นคำอีสานค่อนข้างจะหลายนะครับพี่น้องครับ เริ่มต้นที่เกริ่นเลยนะครับ เกริ่นของพี่จินตหรานะครับพี่น้องครับ เพิ่นเกริ่นมาว่า อันนี้ความฮักมาแล่นตุ้ม คือดังสุ่มดอกงุมหัว ความฮักมาพ้อๆ ดังกะท้อมางุมไว้ กะสิประมาณว่า ความฮัก ความรักนะครับ ความรัก ก็วิ่งมา วิ่งมากองอยู่ที่เดียวนะครับ เหมือนสุ่มไก่ขังไว้นะครับ ให้วิ่งอยู่แต่ในนั้นนะครับ ก็คือความรักมันจะวิ่ง ก็คือว่า เก็บความรักไว้ให้ผู้ชายคนนี้คนเดียวนะครับ ก็คือเก็บไว้ไม่ให้ใครแล้ว อะไรประมาณนี้นะครับ นะครับ ต่อไปนะครับ ฮักอ้ายหลายสิตายย้อน หนังเรื่องนี้จบตอน ผู้ฮักแท้ได้แพ้เพิ่น โอ้ยฮัก โอ้ยให้เบิดใจจนเกิน อ้ายบัดเบิดฮักน้อฮักจ้อย รู้ตนข้อยผู้เฮ็ดนำเนาะอ้าย นะครับ ก็รักพี่มากจนจะตายแทนได้อะ พอหนังม้วนนี้จบเรื่องอวสาน ก็รักพี่จนหมดใจแล้ว แต่สุดท้ายพี่ก็หมดรักนะครับ สุดท้ายพี่ก็หมดรัก จนแบบว่าสงสารตัวเอง คนที่แบบ รักพี่มากนะครับ จนสงสารตัวเองนะครับ รักคนอื่นมาก แต่คนอื่นก็ตอบแทนด้วยการที่แบบว่า นอกใจนะครับ จนแบบว่าสงสารตัวเองเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คือท่อนเกริ่นนะครับ บัดนี้ก็ไปที่เนื้อเพลงครับพี่น้อง อ้ายเอิ้นลาน้องยืนน้ำตาหลั่ง พี่น้องเข้าใจอยู่เนาะ อ้ายเอิ้นสั่งน้องยืนน้ำตาไหล หลงรักพี่เทใจเทให้สุดหัวใจ เจ้าหวั่นไหวย้อนไผจั่งลืมนาง สุดเส้นทางฮักเฮาละบ่อ้าย หรือเจ้าหมายเคียงซ้อนแต่ผู้สม นี่ น้องเป็นสาวชาวนาป่าโคลนตม น้องบ่สมชายงาม น้องเป็นสาวชาวนาป่าโคลนตม มาตกหล่มคารมผู้หลอกลวง นี่นะครับ ก็ประมาณว่า น้องเป็นสาวชาวนาติดดิน แต่ก็มาหลงเชื่อคำ มาหลงเชื่อคำผู้ชายคนนี้นะครับ เป็นคนแบบใสซื่อพี่น้องเนาะ ต่อไปนะครับ โอ้ย เนื้อเพลงก็ได้ ต่อไปนะครับ คิดฮอดตอนเดินควงอ้ายเคียงบ่า คิดถึงตอนเดินควงพี่เคียงบ่า คิดฮอดคำสัญญาอ้ายเว้าหวาน คิดถึงคำสัญญาตอนที่พี่พูดหวาน ให้หมดใจอ้ายหมดรักเลยจากกัน หรือสวรรค์สรรสร้างให้มันเบี่ยง หรือสวรรค์สรรสร้างให้มันเบี่ยง ก็ประมาณว่า หรือสวรรค์สรรสร้าง ยังไงอะ หรือสวรรค์สรรสร้างมาแบบลำเอียง อย่างนี้ไหมครับ ต่อไปก็จะเป็นท่อนลำนะครับ ของพี่จินตหรา เถียงนาน้อย เถียงนาน้อยบ่สมโพนกะเดาใหญ่ เถียงนาน้อยบ่สมโพนกะเดาใหญ่ ก็ประมาณว่า เถียงนาน้อยไม่สมกับร่ม ยังไงอะ เถียงนาน้อยไม่สมโพนกระเดาใหญ่ ก็คือแบบว่าเถียงนาเถียงน้อยๆนี่คือสิบ่สมโพน คงไม่สมแบบเนินใหญ่ๆ เถียงนาเล็กๆ คงไม่เหมาะสมกับ เขาเรียกอะไร เหมาะสมกับเนินใหญ่ๆ ที่สามารถสร้างบ้านหลังใหญ่ๆ ได้ อะไรประมาณนี้นะครับ ไซบ่สมหลี่ต้อน หลี่ต้อน เลยบ่ได้ดอกหมู่ปลานะครับ เปรียบดังไซ ไซบ่สมหลี่ต้อนนะครับ ไซกับเหมือนไซเป็นไซเล็กๆ ไซเล็กๆ แต่ว่าหลี่จะเป็นเหมือนที่ดักปลาใหญ่ๆ นะครับ ก็คือไซคงจับปลาได้ไม่เยอะเท่าหลี่นะครับ หลี่ดักปลาจะจับปลาได้เยอะกว่านะครับ ก็เลยไม่เหมาะสมกันนะครับ คนหนึ่งเป็นหลี่ คนหนึ่งเป็นหลี่ดักปลา คนหนึ่งเป็นไซจับปลาครับ ก็คือสิบ่สมกัน ก็คงจะไม่เหมาะสมกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ ระหว่างไซกับหลี่ดักปลานะครับ มันก็ไม่เหมาะสมกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ คือจั่งกล้าบ่สมท่งดอกนาทาม ข้าวบ่งามพองวง <coughs> บ่าวพี่ชายก็ลืมดาม คือจั่งกล้าบ่สมท่งดอกนาทาม ข้าวบ่งามพอฮวง บ่าวพี่ชายก็ลืมดาม คือจั่งกล้า เหมือนกล้า <coughs> เหมือนกล้า ไม่สมทุ่งนาที่แบบว่ามันสมบูรณ์มากๆ ประมาณนี้นะครับ ข้าวก็เลยไม่สวยนะครับ ถึงจะเอากล้าไปปลูกตรงนาที่ดินสวยๆ ตรงเนี้ย ยังไงข้าวก็ไม่สวย ข้าวก็ไม่สวย ประมาณนี้นะครับ ก็เลยเป็นการที่แบบว่าเปรียบเทียบว่ามันไม่เหมาะสมกันนะครับ แม่เจ้าห้ามฮักเฮา ซั้นบ่พี่ น้องก็พอส่ำนี้สิดีได้บ่ส่ำเขา ถิ่มโลดเจ้าเหยียบย่ำลงตม น้องบ่สมชายงาม บ่าวพี่ชายผู้รวยล้น ก็ประมาณว่า แม่พี่คงห้ามแหละเนาะ น้องก็คนจนๆ พี่ก็คนรวยๆ ก็เลยไม่เหมาะสมกันครับน้องคนจนพี่คนรวย แม่พี่คงห้าม ประมาณนี้นะครับ <coughs> แล้วก็ น้องฮัก น้องฮักเจ้าหลายๆ ให้หมดหัวใจสาวนาคนซื่อ อ้ายคิดฮอดแน่เด้อว่าฉันรักเธอ หนักกว่าหินหมื่นตื้อ หินหมื่นตื้อ หินหมื่นตื้อหมื่นกือ ฉันรักฉันหมื่นตื้อหมื่นกือ ฉันรักเธอหนักกว่าหินหมื่นตื้อหมื่นตื้อหมื่นกือ กือก็คือล้านหมื่นล้าน ฉันรักเธอ ฉันรักเธอหนักกว่าหินหมื่นล้านกิโลประมาณนี้ ถึงวันอ้ายนั้นปล่อยมือ ถึงวันอ้ายนั้นปล่อยมือ มื้ออื่นมื้อฮือน้องคงลืมได้ลง <coughs> มื้ออื่นมื้อฮือนะครับ พี่น้องคงจะรู้จักอยู่เนาะ มื้ออื่นมื้อฮือก็พรุ่งนี้มะรืนนะครับ <coughs> จื้อแน่บ่หัวใจ จำบ้างไหมหัวใจ จำบ้างไหมหัวใจ จื้อแน่บ่หัวใจก็คือ จื่อก็คือจำ ก็คือจำบ้างไหมหัวใจ ทุ่มเทกับเขาคักหลาย บทมาเจ็บ บทมาเจ็บก็มาตอนสุดท้าย เจ็บจังๆเหมือนน้ำทางกลางใจ เจ็บจังๆเหมือนน้ำทางกลางใจ ถังก็คือแทงนะครับ ถังก็คือแทงนะครับ น้ำตาไหลรู้โตนเจ้าของ รู้โตนเจ้าของนะครับ รู้โตนแปลว่าสงสาร สงสารตัวเองนะครับ รู้โตนเจ้าของ สงสารตัวเองนะครับ <coughs> คาดบ่ได้แม่นคู่ คาดบ่ได้แม่นคู่ ก็แปลว่า ประมาณว่า คาดบ่ได้แม่นคู่ คาดว่าไม่ใช่เนื้อคู่กัน ประมาณนี้นะครับ แฟนก็เป็นแฟนเพิ่น สู้ก็เป็นสู้เพิ่น <coughs> แฟนก็แฟนเขา นะครับ แฟนก็แฟนเขา <coughs> จะเรียกชู้ก็ชู้เขา ชู้ก็ไม่ได้เพราะว่าแฟนเขานะครับ แค่เคยรักเราเฉยๆ ก็คือประมาณว่าจะเป็นชู้เป็นแฟนก็ของเขาอยู่ดี ตัวเองก็เป็นแค่ในนามแฟนเก่านี่ครับ น้องได้เอิ้นแค่นามแฟนเก่านะครับ ก็เป็นแฟนเก่าเฮาล่ะ แต่ว่าเขาไปมีสู่มีแฟนใหม่แล้วใช่ไหมครับ ขอบคุณบ่เหลี่ยมความเหงา ขอบคุณบ่เหลี่ยมความเหงา <coughs> น้องนับถืออ้ายเป็นครูสอนเศร้า วิชารักเรา เกรดสี่ลารัง ประมาณว่าให้อ้ายเป็น เปรียบเสมือนอ้ายเป็นครูสอนวิชาเศร้าให้น้อง น้องได้เกรด 4 แล้วนะครับ เปรียบเสมือนพี่เป็นครูสอนวิชาเศร้าให้น้อง วิชาเศร้าน้องได้เกรด 4 เลยนะครับ ไปหวังหวังนำเขาสาพี่ ไปหวังหวังนำเขาสาพี่ ก็คือให้พี่ไปกับเขาเลย ให้พี่ไปกับเขาเถอะนะครับ อีกจักปีแล้วอ้าย แล้วอ้ายเนาะน้องจั่งสิลืม ไม่รู้กี่ปีว่าน้องถึงจะลืมนะครับ เคยสุดปึ้งก็ย้อนซื่อเอาหลาย เขาเลยโยนหัวใจถิ่มลงเนาะตมจอย เคยปลื้ม เคยปลื้มก็เพราะว่าเป็นคนซื่อๆ นะครับ เขาก็เลยเอาหัวใจไปทิ้งลงตม เอาไปโยนลงตมนะครับ ลงตมแล้วก็เหยียบย่ำซ้ำต่อ เอาละเนาะ ส่ำนี้ก็พอแล้วพี่จ๋า <coughs> ทิ้งลงตมแล้วก็เอา ทิ้งลงตมแล้วก็เหยียบซ้ำนะครับ <coughs> โบกมือลาให้มันลืมช้ำ จะจดจำกับคนที่ฮักเล่น ระวังกรรมเวรสินำเมี้ยน ระวังกรรมเวรไว้เด้ออ้าย ระวังกรรมเวรสินำเมี้ยน ระวังกรรมเวรสินำเมี้ยน ก็ประมาณว่า ระวังเวรกรรมจะตามทัน ระวังเวรกรรมจะตามทันนะ ประมาณนี้แหละ ระวังเวรกรรมจะตาม จะเอาคืน ประมาณนี้นะครับ ก็ฝากไว้นะครับ ประมาณนี้นะครับ กะบกพร่องประการใด ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยครับพี่น้องครับ กะเว้านัวหัวม่วนครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน พ้อกันคลิปหน้านะครับเด้อ สวัสดีครับ มื้อแลงพ้อกันบ้านโนนศรีเรือง อำเภอโนนสัง จังหวัดหนองบัวลำภูครับ แล้วก็วันที่ 23 24 25 ครับ ไลฟ์สดกลุ่มปิดครับพี่น้องครับ เจอกับพี่จินตหราได้นะครับ วันที่ 24 นะครับ ที่วัดจอมศรี อำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานีครับพี่น้องครับ กับส่างบ่สมน้องฮักครับ บัตรราคา 321 บาทนะครับ 3 วัน 3 คืนนะครับ พ้อกันในกลุ่มปิดไลฟ์สดครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ